วัสดุต่อไปคือโลหะค่ะ โลหะก็คือเป็นวัสดุที่ได้มาจากการถลุงสินแร่ต่างๆนะคะ ซึ่งโลหะที่เกิดขึ้นมาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการผ่านการปรับปรุงคุณสมบัตินะคะที่ดีมากยิ่งขึ้น ก่อนนำมาใช้งานนะคะ ซึ่งโลหะเนี่ยเป็นวัสดุที่มีการนำมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง เนื่องจากว่ามันมีคุณสมบัติที่ดีนะคะ อย่างเช่น เป็นตัวนำความร้อนนะคะนำไฟฟ้าได้ดี มีความแข็งแรงสูงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการมีความทนถาวรไม่เสื่อมสลายนะคะ เปลี่ยนแปลงสภาพง่ายนะคะ โดยผิวของโลหะเนี่ยก็สามารถที่จะขัดให้มันเป็นเงานะคะ สามารถตีเป็นแผ่นหรือดึงให้เป็นเส้นลวดได้ นี่คือคุณสมบัติของโลหะค่ะ โดยโลหะนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกัน โลหะกลุ่มเหล็กนะคะ ก็ได้แก่เหล็กกล้าและเหล็กหล่อนะคะ แล้วก็โลหะประเภทที่2ก็จะเป็นโลหะนอกกลุ่มเหล็กนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่าโลหะแต่ละประเภทเนี่ยค่ะ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง โลหะกลุ่มเหล็กเนี่ยค่ะ มันก็จะบอกได้เลยว่ามีส่วนประกอบหลักก็คือจะเป็นเหล็กนั่นเอง โดยแบ่งออกเป็นเหล็กกล้าและเหล็กหล่อนะคะ ซึ่งเหล็กเหล่านี้ค่ะ มันก็จะมีคาร์บอนที่ผสมลงไปในเหล็กนะคะ ทำให้มันมีผลต่อความแข็งแรง รวมไปถึงความเปราะของเหล็ก โดยทั่วไปแล้วนะคะ โลหะกลุ่มเหล็กเนี่ยค่ะ ก็จะเกิดสนิม แล้วก็สามารถดูดติดกับแม่เหล็กได้นะคะ มันก็จะมีความแข็งแรงสูง สามารถปรับปรุงคุณภาพและเปลี่ยนแปลงรูปทรง โดยการใช้การกลึง การเจาะ หรือการใสนะคะ หรือการรีดให้เป็นแผ่นบางได้ตามต้องการเลย ในส่วนของโลหะนอกกลุ่มเหล็กเนี่ยค่ะ ก็คือโลหะที่ไม่มีเหล็กเป็นส่วนประกอบนะคะ ดังนั้นโลหะประเภทนี้ก็คือจะไม่เกิดสนิม และว่ามันก็จะไม่ดูดติดกับแม่เหล็กด้วยนะคะ อย่างเช่นพวกอลูมิเนียมทองแดงสังกะสีหรือทองเหลือง อย่างเช่นตัวอลูมิเนียมเนี่ยค่ะ เราก็จะนิยมเห็นในพวกของฟอยล์ห่ออาหารถูกไหมคะ แล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ทองแดงก็จะเป็นสายเคเบิล รวมไปถึงทองเหลืองก็จะเป็นเครื่องใช้ที่เป็นเครื่องถมนะคะ ของนครของเราเองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเครื่องถมที่ทำมาจากทองเหลืองนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมบัติและการใช้งานของโลหะแต่ละประเภท ซึ่งเราจะสังเกตเห็นไหมคะว่ามันมีสมบัติที่แตกต่างกัน การใช้งานของมันก็จะแตกต่างกันออกไป ถ้าเหล็กแบบไหนเนี่ยมีความแข็งแรงสูง การใช้งานของมันก็จะมีความใช้งานในด้านของพวกที่มี การใช้ความแข็งแรงสูงเช่นเดียวกัน อย่างเช่นเหล็กกล้าแบบนี้ค่ะ มันมีความแข็งแรงสูง เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ง่าย เกิดสนิมได้ง่ายถูกไหมคะ ดังนั้นมันก็จึงนำไปนิยมใช้ในด้านของบรรจุภัณฑ์ชิ้นส่วนอะไหล่อุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆ ลวดกรรไกรใบมีดโกนแบบนี้นะคะ มันก็คือจะใช้มาจากเหล็กกล้า ถ้าเป็นในส่วนของเหล็กหล่อก็จะมีความแข็งแต่มีความเปราะ มีความเหนียวน้อย เกิดสนิมได้ง่ายแบบนี้ค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะนำไปใช้ในการเป็นเครื่องครัว ชิ้นส่วนเครื่องจักรฝาท่อ ระบายน้ำรั่วนะคะ หรือชิ้นส่วนรถยนต์นั่นเอง ถ้าเป็นโลหะนอกกลุ่มเหล็กก็อย่างเช่นอลูมิเนียมนะคะที่มีน้ำหนักเบา มันก็อาจจะนำไปใช้เป็นทำกระป๋องน้ำอัดลมฟอยล์ห่ออาหารนะคะ ถ้าทองแดงมันสามารถนำความร้อนได้ และก็นำไฟฟ้าได้ดีแบบนี้ค่ะ ก็นิยมไปใช้ทำอะไรเอ่ย สายไฟหรือเคเบิลสายเคเบิลนั่นเองนะคะ แล้วก็สังกะสีเนี่ยมันจะนิยมนำไปใช้เคลือบโลหะนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมและการกัดกร่อนนั่นเอง และทองเหลืองมันมีความแข็งแรงเช่นเดียวกันค่ะ สีของมันก็จะมีสีเหลืองทองนำไฟฟ้าและความร้อนได้ดีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนำไปใช้ในการทำพาน แจกันก๊อกน้ำลูกบิดประตูข้อต่อเครื่องจักรรวมไปถึงเครื่องดนตรีต่างๆ ก็จะทำมาจากทองเหลืองนะคะ